ครับนี่ครับจบนี่พี่น้อง ปลาดุกครับโตหนึ่ง อันนี้ปลา อยู่แล้วครับ ไม่รู้เทเลแข่งอยู่เจครับมัน มาจอดรถมาเห็น นี่ครับพี่น้องอยู่กับช่อง นุยชายล่า Channel พี่น้องเมื่อนี้ จะไปปั่นนาครับ ไปกันเลยครับ ครับ อุปกรณ์ที่เตรียมไป เขียวยิ้มเปื่อยแล้วไปครับพี่น้อง โอ้ น้ำมันมันย้อยลง เสียเงินอีกแล้วครับพี่น้อง นะครับ ไปพ้อกันอยู่หน้าครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับได้เดินทางออกมาฮอด หน้าที่เฮาสิมารับจ้างปั่นแล้วครับ เพราะปั่นทางใต้ของเราครับ ครับเสียง โอ้ภาพสั่นครับภาพสั่น นี่ครับ จากทางเทิงนะครับไหลลงไป ทางใต้นะครับฮอดใต้ เป็นจะมีปลาอยู่วะ
จักมีเลย
มีบ่
ไอ้นี่ก็ยังไม่ปกคออยู่
นะ ใส่ให้ใด
นี่เดี๋ยว
ให้นี่มันบ่อนอยู่เลยเนาะ
มันบ่อนอยู่นี่ ปกคอได้ขนาด
อ่า
มันใส่มีอยู่น้ำก็ฮอดพุ่นเนาะ ก็เลี้ยวไปตามหันแล้วก็ไปหัน
อ่า
เลยล่ะ แต่ว่าจะเข้ามาข้างในเผื่อได้อย่ามันลมรถบกเกียมไถมันเลิกเนาะ ไปมัน ขั้นไปเลย ไป แล้วรอดนี่ก็ไปพุ่นแล้วเพราะว่าเกมมันไถเลิกเนาะ
ปั้นไว้หลายบ่
ปั้นสมมาโดนแล้ว มันไม่น้ำปั้นโดนแล้ว
บ่ ไปครับลงไปลุยครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปนี่ก็ได้เนาะ
ไหนนี่ไปน้ำคลอง
มันไปยังมันจะลุ้น3 เมตร
นะครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศ ท้องให้ท้องนา ไปน้ำกันเลยครับพี่น้อง นะครับ แถวบ้านผมครับ ปั้นตมนะครับลุยตมแบบนี้ครับ เขาก็จะเอาตามหน้างานนะครับ บ้านผมคิด กันไร่ละ500นะครับ ตามความยากความง่ายนะครับพี่น้อง อาการเป็นตา นั่นแน่นอน เดี๋ยวพี่น้องครับมื้อนี้ ถ้าเห็นปลาหรือว่า จังใดเดี๋ยวผมสิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้รถผมติดแล้ว โอ้โห โอ้ยแต่ผมจะบืนลงไปให้ใต้โอ้หญ้าหลายครับ เดี๋ยวครับผมหาวิธีหาทางลงคุณให้ใต้ไปแล้วครับ โอ้เป็นตะมาใส่เบ็ดฮะ เดี๋ยวครับผมเอารถลงไปให้ใต้ก่อนนะครับ ครับลงมาเซอร์เวย์มันก่อนครับ อุปสรรคนะครับตอนการปั่นนานี่ก็คือตอนข้ามคันเทนานะครับพี่น้องนี่ มันข้ามยะครับพี่น้อง เดี๋ยวหาที่ลง ลงนี้ได้หม้อนี่ ครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวผมเอารถ ข้ามคันนาลงไปใต้นะครับผมจะลงไปให้ใต้นะครับ เดี๋ยว ผมเอารถข้ามก่อนนะครับพี่น้องขออนุญาตเอารถข้ามก่อน บ่มีป่าครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็นป่าผมจะถ่ายให้เบิ่งครับ ปลาเค็งครับ
ถึงไง
ปุ๊บปั๊บมาก็ได้แล้วครับปลาเค็ง
เอ้ากระปูนี่
เอา
เกือบบ่ายท้องเนาะ
กระปูก็มีเลย
เอา ไปมัดไว้หน้ารถบอก
ว่ามันแปลงเป็นหัน
ไปต่อพี่น้อง เดี๋ยวเห็นปลาผมจะถ่ายให้เบิ่งครับ เป็นแว่วๆครับพี่น้องครับเมื่อกี้นี่เห็นปลาครับเดี๋ยวถอยไปกอใหม่ จักไปใส่แล้วครับพี่น้อง ไม่เห็นซ้ำ พี่น้องครับ คือตัวปลาครับเดี๋ยวผมลงไปเบิ่งก่อนครับ ผมว่ามันปลาข้อแล้วครับพี่น้อง ใส่แล้วเนาะ เอาบ่เห็นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิถอยมาใหม่ เอาไปใส่แล้วครับ โอ้ลำบากอะไรครับพี่น้องครับ ผมมีใครจับกล้องให้ บ่เห็นครับพี่น้อง แต่ว่า ครับผมเอาซุ่มตั้งไว้แล้วแต่ว่ายังบ่เห็นตัวป่าอยู่ สมมติมารอบนี้บ่เห็นก็ บ่เอามาแล้วครับ บ่ทันครับบ่เห็น โอ้ยเสียดาย ไปครับไปท่าเพิ่งใหม่ครับ ครับมันตายน้ำตื้นครับ ไปใส่แล้ว เอ้า ปลาเค็งอะไรไม่หรอ ฮะ บ่มีปลาดุก ฮะไปใส่แล้วปลาข้อตัวนี้ บ่เห็นครับ นี่ครับพี่น้อง มีแต่หญ้าครับ บ่ได้ซ้ำครับปลาคอตัวมึงยานี่ เดี๋ยวคนเบิ่งให้ใหม่ครับ นี่เมื่อกี้นี่อยู่แจนี่ แจทางนี้ครับ มาจอดรถลงมาเอาหรือบ่เห็นล่ะ ดุดขี้ตมล่ะ อยู่เข้าหูเข้าห้อยแล้วบ่ ไปต่อครับพี่น้อง แล้วครับพี่น้อง มันสิเอาได้อย่างไร ไปใส่ละ ดูไล่ดูไล่ไปนี่ไปใส่ละ เฮ้ย ถ่ายบ่ทัน ครับนี่ครับจึ๊บนี่ ปลาค่อครับมีตัวเดียวนี่แหละ <laughs> มีตัวเดียวแล้วบ้อนไปบ้อนมาอยู่นี่ เอา งั้นลงเลยไหม โอ้ปลาค่อสำนี่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง แรกว่ามันงูเฮ้ย อยู่แจนะนึกว่ามันงู คุ้นๆ ครับพี่น้อง ปลาดุกครับโตหนึ่ง อันนี้ปลา แล้วครับ แต่ว่าปลาดุกนะมันจะลอยไปหาปลาดุกล่ะ ปลาดุกนาครับ ก็ลอยลอดปลาดุกไปเลย ไม่รู้เทะเลเห็นอยู่เจเห็นว่ามัน มาจอดรถเบิ่งเห็นงูตัวนึง มันปลาดุกนี่นะ ครับปลาดุกครับพี่น้อง
ยังได้แล้วปลารถนะ
โอ้ยมันออกเลยแหละปลารถ
เอาอีขัวนะ ขัวมันก็ได้แล้วแหละ
ปลาดุกนาครับพี่น้อง
จ่อยเนาะ
มันออกจากซ่านี่บ่ <laughs> ปั่นนาต่อ ปลากระห้องแหละ ไม่มีปลาครับทงนี้ ปั่นนาต่อ ปลาดุก ปลาดุกนาอยู่ ปลาดุกเลี้ยง <laughs>
ปลารถ
มันจับมาได้ปลารถ
เอาสู่ส่วน
มันอยู่นั่น สองตัวเลยแสดงว่ามันมาแต่ไสให้นี่ ดับเครื่องบ่ทันครับให้ได้ปลารถตัวน่ะ ให้ดิ ถ้าจะเอาฮะ จับบ่ได้ดอก ครับบอกขึง เฮ้ยแล้วไปใส่แล้ว กี้นี่ลอยฮอดหั่นน่ะ ฝากห้องฟ้าขนาดเมื่อกี้นี่ลอยฮอดหั่นน่ะ ตีนเขี้ยวมึงฮะ เออนี่แหละอะไรนี่ ครับไปเลย ปลดกับปลด ไปครับพี่น้องไถนาต่อสำหรับทงนี้นะครับเพิ่นจะปั่นไปเครื่องนึงก่อนครับเพิ่นยังโลก้าอยู่ เดี๋ยวรอติดตามชมอีกครับ จะได้มาอีกอยู่ครับ ไม่ยัง ฮะ มาครับพี่น้อง ไปอีกทงที่สองครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ทงที่สองกันนะครับ ไปครับ